และประการที่8สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ข้อนี้ไม่ยาวนะครับ นั่นก็คือมุฎาฮะเราะตุลมุชริกีนวะมุอาวะนะตุฮุมอะลัลมุสลิมีนนั่นก็คือการสนับสนุน ลองฟังให้ดีนะ ประการที่8คือการที่เราเนี่ยไปร่วมสนับสนุนกับบรรดามุชริกีน คนต่างศาสนิกไปสนับสนุนเขาวะมุอาวะนะตุฮุมและเราก็ไปร่วมมือให้การช่วยเหลือเขาอาลัลมุสลิมีนในการที่จะทำร้ายบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกัน นั่นแปลว่าการกระทำนี้จะทำให้เราตกศาสนาเป็นยังไงพี่น้อง เชคบอกว่า มุฎาฮะเราะตุลมุชริกีนอะลัลมุสลิมีนไอการสนับสนุนบรรดามุชริกีนให้ทำร้ายมุสลิมในที่นี้หมายถึงการร่วมมือกับพวกเขาการช่วยเหลือพวกเขาใช่ไหมครับเพราะคำว่ามุฎาฮะเราะห์หมายความว่าอัลมุอาวะนะห์หมายความว่าร่วมมือกันฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราไปร่วมมือกับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธากุฟฟาร์มุชริกีนให้เข่นฆ่ามุสลิมด้วยกันให้ทำร้ายมุสลิมด้วยกันนั่นแปลว่าการกระทำนั้นจะทำให้เราตกจากศาสนา ใช่ไหมครับฉะนั้นเชคบอกว่ากะซาลิกะมันอะฮับบัลกุฟฟาระ ฉะนั้นเช่นเดียวกันผู้ใดที่รักบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา รักได้ไหม รักไม่ได้นะ รักแบบไหน โอ้ฉันรักคนนี้เนี่ยเพราะว่าเขาอยู่ในศาสนาที่ดีเหลือเกิน รักเพราะอะไร รักเพราะศาสนาของเขา ใช่ไหมครับรักเพราะสิ่งที่เขาปฏิบัติ ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อศาสนาของเราเนี่ยรักการปฏิเสธของเขาโอ้โหการปฏิเสธของแกนี่มันช่างดีเหลือเกินน่ะ รักเขาเพราะศาสนาของเขาฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เรารัก มุชริกีนรักกุฟาร์ในลักษณะดังกล่าวนั้นการรักนั้นจะทำให้เราตกศาสนา ใช่ไหมครับดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวบอกว่าวะมัยยะตะวัลละฮุมมินกุมดังนั้นผู้ใดก็ตามในหมู่พวกเจ้าที่เป็นมิตรกับพวกเขา ฟะอินนะฮูมินฮุมคนนั้นก็เป็นหนึ่งในหมู่พวกเขาแปลว่าเรานิยมชมชอบชื่นชมสิ่งที่พวกเขาปฏิบัติการปฏิเสธของเขาชื่นชมศาสนาของเขาศาสนาของเขาดีนะ ศาสนาของเขาเนี่ยสอนในเรื่องดีนะสอนให้เขา อัลลอฮ์บอกในกุรอานบอกว่าละกุมดีนุกุมวะลียดีนใช่ไหมศาสนาของพวกเจ้าก็คือศาสนาของพวกเจ้าศาสนาของพวกเขาคือศาสนาของพวกเขา ใช่ไหมศาสนาของฉันคือศาสนาของฉันศาสนาของพวกเจ้าคือศาสนาของพวกเจ้าแสดงว่าอิสลามกับศาสนาอื่นเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะ ถ้าหากว่าเราจะมาบอกว่าเหมือนกันดีเหมือนกัน ได้ไหม ไม่ได้ฉะนั้นเชคจึงบอกว่าดังนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราเป็นมิตร กับบรรดามุชริกีนกับบรรดากุฟาร์โดยการให้การช่วยเหลือโดยการให้การสนับสนุนเพราะศาสนาของพวกเขา ใช่ไหมครับหรือรักใคร่พวกเขาเพราะรักศาสนาของเขารักการปฏิเสธของเขาเนี่ย เชคบอกว่านั่นคือสิ่งที่จะทำให้เราตกศาสนาเพราะว่าเรากำลังรักการปฏิเสธรักคนที่ปฏิเสธเพราะเขาปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ นั่นแปลว่าได้ไหมนั่นแปลว่าไม่ได้ฉะนั้นเชคจึงบอกว่า อิดะอะฮับบะฮุมมะอนาฮุหากว่าเรารักเขาเนี่ยหมายความว่าอันนะฮูลัมยุงคิรอัลกุฟหมายความว่าเราไม่ปฏิเสธการปฏิเสธของเขาเราชื่นชอบถึงแม้ว่าเขาจะปฏิเสธตอนเราก็ชอบ ใช่ไหมเราไม่ปฏิเสธบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกนะเราไม่ได้ปฏิเสธแต่เราชื่นชอบในสิ่งที่เขากระทำต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแปลว่าเราตกศาสนาใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายหรือแม้กระทั่งเราบอกว่าโอ้ยคนพวกนี้นี่มารยาทดีกว่ามุสลิมอีก มุสลิมยังไม่สอนแบบนี้เลยฮ่า โอ้นี่ดีกว่ามุสลิมอีกนะ อิสลามยังไม่สอนแบบนี้เลย แปลว่าชื่นชม ศาสนาอื่น ใช่ไหมแต่ดูหมิ่นศาสนาตัวเอง นั่นแปลว่าเรากำลังกระทำในสิ่งที่เป็นอันตรายหรือเราคิดว่าไอ้คนพวกนี้อยู่บนแนวทางนะเนี่ย เขาคือคนที่ได้รับทางนำนะรู้สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นความดีแล้ว ใช่ไหมการปฏิเสธนะดีแล้ว ได้ไหมไม่ได้ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่อันตรายที่พวกเราทุกคนจำเป็นที่จะต้องระวังเพราะอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตัตตะคิซุลยะฮูดะวันนอซาระเอาลียาโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายอย่ายึดเอาพวกยิวและพวกคริสต์เป็นที่รักใคร่ ของพวกเจ้า ฉะนั้นเชคจึงบอกว่าลาตะตะวัลเลาฮุมพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ยึดเอาพวกเขาเป็น ที่ ช่วยเหลือ ยึดเอาเป็นที่สนับสนุนหรือรักพวกเขาหรือร่วมมือกับพวกเขาเพราะการปฏิเสธเพราะศาสนาของพวกเขาเพราะแนวทางของพวกเขาพออัลลอฮ์บอกว่ามัยยะตะวัลละฮุมมินกุมผู้ใดก็ตามที่เขาร่วมมือรักใคร่พวกเขาพวกเขาก็เป็นคนกลุ่มชนจากคนเหล่านั้น ใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้ทำให้พวกเรารู้ว่านี่เป็นสิ่งที่อันตรายและเตือนให้พวกเราระวังจากการกระทำเหล่านี้แต่ถ้าหากว่าเรารัก มุชริกบางคนกาเฟรบางคนเพราะว่าเขาเป็นญาติของเรา เช่น เราอาจจะมีคนใกล้ชิดที่ยังไม่เข้ารับอิสลาม ใช่ไหม เรารักเขา ใช่ไหมครับโดยที่เราคิดว่าเขาเป็นญาติของเรา สองเรารักคนกาเฟร คนมุชริกเพราะเขาให้ของเรา เราก็เลยรักเขาใช่ไหมครับการเราไม่ได้รักเขาเพราะศาสนาของเขานะ เราไม่ได้รักเขาเพราะแนวทางของเขานะ เราไม่ได้รักเขาเพราะการปฏิเสธของเขานะแต่เรารักเพราะผลประโยชน์ในดุนยา นี่เป็นการกระทำที่อันตรายและเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และเป็นสิ่งที่จะทำให้อีหม่านของเราลดน้อยลงแต่ไม่ถึงขั้นตกศาสนาฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พวกเราทุกคนจะต้องระวังและจะต้องจำแนกและจะต้องรู้ว่านี่คือสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่บอกให้พวกเรารู้ว่าการที่เราเป็นมุสลิมนั้นไม่ได้แค่สักแค่เราเป็นมุสลิมอย่างเดียวแต่พวกเราทุกคนจำเป็นจะต้องระวังการกระทำบางประการที่ทำไปแล้วมันจะทำให้เราตกจากศาสนาพอสุดท้ายแล้วใครจะมารับประกันเราพี่น้องวันที่เราตาย ใครจะมารับประกันใครจะมาช่วยเราได้พี่น้องหากว่าวันนี้เราไม่ดูแลตัวของเราเองไม่ระวังตัวของเราฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้สอนให้พอเรารู้ว่าหน้าที่ที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องดูแลและให้ความสำคัญคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อมั่นของเราหลักอะกีดะห์ของเราเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันจะเป็นสิ่งที่จะมาวัดว่าการงานที่เราทำเนี่ยจะได้รับการตอบแทนหรือไม่นะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ